เปิดเหตุผลเลสเตอร์ซิตี้ร้อนแรงเกินห้ามใจ มีแววลุ้นคืน Premier League อย่างรวดเร็วในปีเดียว ชัดเจนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในซีซั่นที่ผ่านมาของเลสเตอร์ คือฝันร้ายที่เกิดขึ้นกับเลสเตอร์อย่างช็อกวงการ น้องๆตอนที่พวกเขาผงาดคว้าแชมป์ Premier League ครั้งประวัติศาสตร์เมื่อไม่กี่ปีก่อน แต่การเริ่มต้นใหม่ รีเซ็ตตัวเองใหม่ตั้งแต่หัวจรดเท้าในการลุยศึกแชมเปี้ยนชิพ ก็ดูเหมือนว่าเลสเตอร์กำลังไปถูกทางแบบชัดเจน เริ่มต้นด้วยการชนะ สี่ นัดซ้อน อัดโคเวนทรี สองหนึ่ง ชนะฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์ หนึ่งศูนย์ ชนะคาร์ดิฟซิตี้ สองหนึ่ง และชนะรอตเธอร์แฮมยูไนเต็ด สองหนึ่ง ก่อนพ่ายกับฮัลซิตี้ หนึ่งศูนย์ แต่ก็แก้ตัวได้ในเกมนัดล่าสุดที่บุกยิงเซาท์แฮมป์ตันถึงถิ่นเซนต์แมรี่ สี่หนึ่ง หก นัดชนะ ห้า แพ้ หนึ่ง เลสเตอร์จึงยืนเด่นที่รองจ่าฝูง ตามหลังเปรสตันนอร์ทเอนด์แค่แต้มเดียวถ้วน ยังมีคาราบาวคัพที่ได้ไปต่ออย่างสบาย ชนะเบอร์ตันอัลเบียนกับทานสเมียโรเวอร์ด้วยสกอร์เดียวกัน สองศูนย์ และเตรียมบุกแอนฟิลด์ของ liverpool ในรอบ สาม ปลายเดือนนี้ อะไรทำเลสเตอร์วิ่งฉิวได้ขนาดนี้ ลองไปดูกันครับ กุนซือดี แน่นอนเลสเตอร์เลือกหาทางเสี่ยงอย่างเห็นได้ชัด กับการคว้าตัวเอนโซมาเรสกามานั่งเก้าอี้กุนซือใหม่ ภายหลังเลือกจะไม่ต่อไปกับดีนสมิธอดีตนายใหญ่แอสตันวิลล่าที่เข้ามาทำทีมเก็บ เก้า คะแนนในช่วงโค้งสุดท้ายซีซั่นที่แล้ว แม้ในช่วงค้าแข้งจะพอมีชื่อจากช่วงที่เล่นให้กับยูเว่ ฟิอเรนติน่า เซบีย่าหรือปาเลโม แต่เมื่อผันตัวมาเป็นโค้ชก็ควรนับว่า ประสบการณ์ของเขายังค่อนข้างน้อย และอันที่จริงไม่ได้อยู่ในสายงานนี้มายาวนานนัก หลังแขวนสตั๊ดกับเฮเลสเวโรนาเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ปี สองพันสิบเจ็ด เป็นผู้ช่วยกุนซือเอสโคลี ปี สองพันสิบเจ็ด เป็นผู้ช่วยกุนซือเซบีย่า ปี สองพันสิบแปด เป็นผู้ช่วยกุนซือเวสต์แฮม ปี สองพันยี่สิบ อยู่ในอะคาเดมี่แมนซิตี้ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่ปาม่า และปี สองพันยี่สิบสอง เป็นผู้ช่วยกุนซือแมนซิตี้ จนถึงตอนนี้ศึกแชมเปี้ยนชิพผ่านไปแล้ว หก นัดก็เริ่มชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ ว่านี่คือตัวเลือกที่ถูกต้อง เป๊ะปังอลังเวอร์ของ King Power เมื่อมาสกาพาทีมชนะ ห้า พลาดท่าไปแค่เกมเดียว แต่ก็เริ่มฉายแววให้เห็นเบื้องต้นแล้วว่าโค้ชอิตาเลียนวัย สี่สิบสาม ผู้ซึ่งเป็นลูกศิษย์โดยตรงอีกคนของเป๊ป กวาร์ดิโอล่ากำลังอยู่บนเส้นทางที่ดี มีลุ้นที่ทำให้ทีมของตัวเองไปฉิว ไม่แพ้มิเกลอาร์เตต้าที่อาร์เซนอลหรือแวงซองกอมปานีที่เบิร์นลีย์ เสริมทัพใช้ได้ เป็นเรื่องเข้าใจอยู่แล้วกับการต้องรัดเข็มขัดหลังตกชั้นลงมา ที่หมายถึงรายได้จะต้องหดหายไปอย่างมหาศาล จากการไม่ได้อยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กับทีมยักษ์ใหญ่ใน Premier League แต่ก็ควรต้องถือว่าทั้ง King Power และมาเรสกาทำได้ดีในการหานักเตะใหม่เข้าสู่ถิ่น King Power Stadium ทั้งการซื้อขาดและเซ็นเข้ามาชั่วคราว อาจโชคไม่ดีหน่อยที่คอนเนอร์คอร์ดี้เซนเตอร์แบ็กทีมชาติอังกฤษที่จ่าย แปดจุดห้า ล้านปอนด์ดึงมาจากวูฟแฮมป์ตันรับบาดเจ็บกระดูกเท้าแตกตั้งแต่ตอนปรีซีซั่นจนป่านนี้ก็ยังไม่ได้ประเดิมสนาม แต่กับแฮร์รี่วิงและสเตฟี่มาวีดีดีจัดว่าแจ่มเลยทีเดียว เมื่อทั้งคู่สอดแทรกเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงได้ทันทีและมีผลงานน่าพอใจด้วย แฮร์รี่วิงอดีตตัวหลักสเปอร์ลงสนาม หก นัดในศึกแชมเปี้ยนชิพซีซั่นนี้ รวมถึงอีก สอง เกมในศึกคาราบาวครับ มาวีดีดีกองหน้าอังกฤษวัย ยี่สิบห้า ที่ไปเล่นต่างแดนอยู่นานนับตั้งแต่อำลาอาร์เซนอลไปในปี สองพันสิบแปด ก็ลงเล่นให้กับเลสเตอร์ไปแล้ว เจ็ด นัดมีผลงานซัดไป สอง ประตู หรือผู้รักษาประตูคนใหม่ แมตต์เฮอร์มันเซนดาวรุ่งวัย ยี่สิบสาม ทีมชาติเดนมาร์กจากบรอนบี้ก็เข้ามาเพิ่มความแน่นอนขึ้นเยอะในระหว่างเฝ้าเสา ไม่ต้องทนเสียวาบๆกับแดนนี่วอร์ดอีกต่อไป หลังจาก ห้า เกมที่ลงสนาม ผู้รักษาประตูรายนี้ ทำให้เลสเตอร์ชนะได้ถึง สี่ แม้จะไม่มีคลีนชีทเลยก็ตาม เช่นกันกับบรรดาตัวยืมก็ถือว่าใช้ได้ ทั้งคัลลัมดอยเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งจากแมนซิตี้ เซซาเล่คาซาเดอี มิดฟิลด์ที่แฟนเชลซีบางส่วนแอบเสียดายว่าน่าเก็บไว้ใช้เองมากกว่า และยูนุสอากุลปีกเบอร์ ยี่สิบสาม จากกาลาตาสลาย การที่ตัวใหม่เข้ามาสร้างผลงานได้ทันทีทำให้สามารถทดแทนการสูญเสียนักเตะเก่าที่ย้ายออกหลังตกชั้นได้เป็นอย่างดี อย่างน้อยก็ในระยะสั้นช่วงเดือนกว่าๆที่ผ่านมา ถึงกับไม่ต้องขนาดผ่าตัดใหญ่ โดยปริมาณถือว่าเลสเตอร์เสียนักเตะไปไม่น้อยในช่วงตลาดซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม เจมส์แมดิสันไปสเปอร์ เดเมียนอามาตีไปเบซิกตัส และอันเบอร์ทรานปล่อยตัว จอห์นนี่อีแวนไปแมนยู นำผลิตเมนดี้ไปลอง อาโยเซ่เปเรสไปเรอัลเบติส ชาก้าโยนซูไปแอตเลติโกมาดริด ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรปล่อยตัว ยูริเตเลมองไปแอสตันวิลล่า ฮาวิบานไปนิวคาสเซิล ทิโมธีคาซันเย่ไปฟูแล่ม วิกเตอร์คิสเตนเซนไปโบเรนยา ลุคโทมัสไปเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด และบูบาการีซูมาเร่ไปเซบียา เสียเยอะก็จริงแต่ไม่ต้องถึงกับขนาดผ่าตัดใหญ่ อย่างน้อยยังเหลือแกนหลักหน้าเก่าๆตัวประสบการณ์สูง อยู่เป็นตัวเลือกของมาเลเซียในซีซั่นนี้ เช่นเจมี่วาร์ดี้ แพสันดาก้า เคลิซี่อิฮานาโช วิลเฟรดเอดิดี เคนนันเดลเบอรี่ฮอล มาร์คอัลไบตัน ริคาโดเปเรราวอลฟาเอส เจมส์จัสตินยังอยู่กันครบ ยังต้องเพิ่มเติมยานิกเวสตาการ์ด เซนเตอร์แบ็กก้านยาวดีกรีทีมชาติเดนมาร์ก ซึ่งเคลียร์ปัญหาสายสัมพันธ์กับสโมสรเรียบร้อย กลับมาเป็นคีย์แมนเกมรับอีกครั้ง จนการขาดหายไปของโคดี้ไม่ส่งผลกระทบแต่อย่างใด อีกหนึ่งคนสำคัญที่ยังพร้อมสร้างผลงานอยู่นั่นคือเจมี่วาร์ดี้ที่แม้จะเกิดความไม่แน่นอนต่ออนาคตตัวเองหลังจบซีซั่นก่อน แต่ท้ายที่สุดก็เลือกปักหลักกับทีมต่อ จัดให้แล้วสองประตูในซีซั่นนี้ แม้วัย สามสิบหก ในระยะยาว วาร์ดี้อาจไม่พร้อมลงสนามทุกนัด แต่ด้วยคุณภาพฝีเท้าของเจ้าตัว ยังสามารถสร้างความอันตรายให้กับคู่แข่งในลีกรองได้เมื่อพร้อมเล่น และจะเป็นหนึ่งในปัจจัยหลักของการคว้าตั๋วเลื่อนชั้นสู่ Premier League แน่นอน นอกจากวาร์ดี้ แฮร์รี่วิง เวสเตอร์การ์ด คาซาเดอี ที่ทำได้ดีในช่วงต้นซีซั่น ยังต้องมีชื่อที่เซอร์ไพรส์อย่าง เคซี่ แมคเคเทีย อาจไม่ใช่ใครที่เลสเตอร์ที่คุ้นหู เมื่อข้อเท็จจริงคือปีกดาวรุ่งชาวอังกฤษได้โอกาสลงน้ำกับทีมชุดใหญ่มาตั้งแต่ สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง แล้ว ที่ซีซั่นนั้นในยุคของเบรนแดน โรเจอร์ ได้ลงสำรองท้ายเกม สอง นัดกับนิวคาสเซิลในศึก Premier League และกับวัตฟอร์ดใน เอฟ เอ คัพ จากนั้นซีซั่นก่อนถูกส่งออกไปแจ้งเกิดกับวิมเบิลดันในลีกทู มีผลงานลงสนาม สิบแปด นัดซัด หนึ่ง ประตู แล้วก็ได้โอกาสจากมาเลสกาให้มาฉายแสงเต็มที่ในซีซั่นนี้ ปีกวัย ยี่สิบเอ็ด กดไปแล้ว สาม ประตูจาก ห้า นัด เป็นดาวซันโวของทีมไปซะอย่างนั้น เหมา สอง ประตูพาเลสเตอร์บุกตบลอตเทแฮม สองหนึ่ง พร้อมเป็นแมนออฟเดอะแมตช์ล่าสุด วันศุกร์ก็สังหารลูก สองศูนย์ ก่อนเลสเตอร์บุกไปทะลวงเซาแธมป์ตัน สี่หนึ่ง ผมชอบเขามาก ไม่เฉพาะที่เขาสามารถทำประตูได้เท่านั้น ผมยังชอบแนวทางที่เขาทำงาน และอุทิศตน เขาช่วยทีมได้มากในการเล่นแบบไม่มีบอล เขาคือนักเตะคนสำคัญของเรา อย่าได้แปลกใจหากวันหนึ่งข้างหน้าแมคเคเทียจะก้าวไปเป็นตัวทีเด็ดของแมนยู สเปอร์ นิวคาสเซิล หรือเชลซี หรือซีซั่นก่อนก็แค่อุบัติเหตุ ใช่หรือจริง ซีซั่นก่อนมันก็แค่อุบัติเหตุทางลูกหนังที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิด อย่างที่เราทราบกันดี ภาพของการเป็นทั้งแชมป์ Premier League ในปี สองพันสิบหก แชมป์ เอฟ เอ คัพ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จริงแล้วมันยังไม่ได้ถูกลบเลือนหายไปไหน แฟนบอลยังทบทวนแทบทุกภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้อยู่เลย ที่สำคัญนักเตะทีมแชมป์ของทั้งสองชุดนั้นยังหลงเหลืออยู่ในถิ่น King Power Stadium บางรายด้วย โดยเฉพาะวาร์ดี้กับอัลไบตันที่อยู่มาตั้งแต่ชุดแชมป์ Premier League ฉะนั้นมาตรฐานของเลสเตอร์ควรถือเป็นทีมระดับกลางของ Premier League อย่างไม่เคอะเขิน แค่เพียงว่าซีซั่นที่แล้วมันเกิดอาการแผ่นเสียงตกร่องปัญหารุมเร้า จนโรเจอร์เข็นไม่ขึ้น สุดท้ายก็ตกชั้นลงมาโดยขาดแค่สองแต้มเท่านั้น และเมื่อทีมที่มีมาตรฐาน Premier League อยู่ในตัวต้องหลุดมาเล่นในลีกรอง ก็อาจไม่ใช่เรื่องยากเกินไป ที่จะเด้งตัวคืนสู่ที่ชอบที่ชอบในเวลาอันรวดเร็ว หก นัดผ่านไปด้วยการเป็นรองจ่าฝูง แสดงเห็นถึงการก้าวเดินที่มุ่งมั่นไปในทิศทางนั้น ขอแค่รักษาระดับอย่าหลุดมาตรฐาน ไม่นานเกินรอ เลสเตอร์คงได้กลับคืนสู่ Premier League อย่างที่ควรจะเป็นอีกครั้ง